大家好สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เหล่าชือมีคำศัพท์เรื่องใหม่มาบอกเด็กๆด้วยค่ะ เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องร่างกายของฉันค่ะ พูดเป็นภาษาจีนได้ว่า 我的身体我的身体ร่างกายของฉันค่ะ เด็กๆนะคะก็จะได้รู้ว่าตาของฉัน จมูกของฉัน ปากของฉัน พูดเป็นภาษาจีนยังไงค่ะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วเราไปดูคำศัพท์คำแรกกันดีกว่าค่ะ คำศัพท์คำแรกนะคะ นั่นก็คือคำว่าหัวนะคะ หัวนะคะ ภาษาจีนออกเสียงว่าโถ โถ โถ หัวค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือไหล่ค่ะ ไหล่ภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่า เจียนป่าง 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 ไหล่ค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือเข่าหรือหัวเข่านั่นเองค่ะ ภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่าชีไก่ ชีไก่ ชีไก่ เข่าหรือหัวเข่าค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือเท้าค่ะ เท้าภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่าเจ๋า เจ๋า เจ๋า เท้าค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือตาค่ะ ตาในภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่าเหยียนจิ้ง เหยียนจิ้ง เหยียนจิ้ง ตาค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือคำว่า หูค่ะ หูในภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่าเอ๋อตัว เอ๋อตัว เอ๋อตัว หูค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือคำว่า ปากค่ะ ปากในภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่า จุย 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 ปากค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือคำว่า จมูกค่ะ จมูกในภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่า ปีจื่อ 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 จมูกค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือคำว่า หน้าหรือใบหน้านะคะ ภาษาจีนออกเสียงว่า เหลียน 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 หน้าค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือคำว่า มือค่ะ มือในภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่า 手手手 มือค่ะ และคำศัพท์สุดท้ายของวันนี้นะคะ นั่นก็คือคำว่า ท้องค่ะ ท้องในภาษาจีนออกเสียงว่า ตู้จื่อ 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 ท้องค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คำศัพท์วันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมทบทวนคำศัพท์ด้วยนะคะ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะ